มารีวิวแบบสั้นๆกับ SSD ที่เล็กที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้มาครับ ถ้าเรามาดูตามชาร์ตปกติเนี่ยเราก็จะเห็น SSD ไซส์ที่คนทั่วๆไปใช้กันไซส์ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูไซส์ไล่ๆลงไปเนี่ยเราจะเห็นตัวเลข 2230 ครับ ซึ่งเป็นไซส์ของตัว SSD ไซส์เล็กตัวนี้ แม้ว่าในมือของพงตอนนี้จะเห็นว่ามันเป็น SSD ที่ไม่ได้เล็กมาก แต่ว่าถ้าเราถอดตัวข้างในที่มันเป็น enclosure จริงๆ ออกมาใช้เราจะเห็นว่ามันเล็กมากๆครับแล้วตัวแผ่น SSD ข้างในก็เป็นตัวพระเอกของเราเลย คือ SSD ไซส์เนี้ยในไทยไม่ได้หาซื้อง่ายเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้มีตัวเลือกหลายแบรนด์มากเท่าไหร่ครับ ทีนี้ตัวนี้ที่ผมได้มาลองใช้เนี่ยเพิ่งเข้ามาทำตลาดเลยครับ ชื่อว่า viper นะ viper Gaming Series ตัวนี้ก็คือ performance สูงเลย เพราะว่าถ้าอยากจะใช้ในการเล่นเกม แน่นอนครับ พวกแบบความร้อนเนี่ยต้องขึ้นอยู่แล้ว เขาก็ต้องทำให้ความร้อนเนี่ยมันไม่ได้มีผลต่อการใช้งานมากเท่าไหร่นะครับ ความเร็วที่มันทำได้เนี่ย 5,000 เมกะไบต์ per sec เลยนะ คือแบบว่า bandwidth ที่มันเต็มที่ของมัน แต่ว่าพอเอามาใช้กับ enclosure พวกนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น เพราะว่ามันก็จะเต็มตัว bandwidth ของพวก enclosure พวกนี้อยู่ที่ 10 gigabit per sec ครับ ถ้าแปลงมาเป็นเมกะไบต์ก็อยู่ประมาณ 8-900 เมกะไบต์ per sec หลังจากที่พงลองเอา M.2 viper เนี่ยเสียบเข้าไปใน enclosure บิดล็อกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เสียบกับตัว MacBook ลองใช้งาน test speed ออกมาได้อยู่ประมาณ 8-900 เมกะไบต์ per sec ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าทำได้ตามสเปคนะ แล้วใช้กับอะไรได้บ้างครับ ก็แล้วแต่เรา format เลยเนาะ exFAT APFS สำหรับ Mac NTFS สำหรับ Windows นะครับ พูดง่ายๆว่าลองใช้มาละได้ทั้ง Windows ได้ทั้ง Mac ได้ทั้งมือถือ Android ได้ทั้ง iPad ได้ทั้ง iPhone 15 Series นะครับ คืออะไรเป็น USB-C เนี่ยอ่านมันได้แทบจะทั้งหมด device ทั่วๆตัวเนี่ยผมคิดว่าของคนส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้ได้ปกติครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยากใช้แบบว่าเปล่าๆอย่างเงี้ยอยากจะได้ enclosure หล่อๆแบบที่ผมใช้มีพัดลมในตัวด้วย มีไฟแสดงสถานะการอ่านด้วย แล้วก็มีตัวเคสที่เอาไว้กันกระแทกแบบซิลิโคนตรงนี้ด้วย รวมถึงมีดีไซน์เก๋ๆทำให้เรามองเห็นในบางส่วนใสๆด้วยนะ ก็เป็น enclosure ที่เท่มากๆ รวมถึงถ้าเราจะใช้งานแบบไม่ได้ใส่เคสเนี่ยเราใช้งานเปล่าๆได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่เคสหรือเราคิดว่าเวลาเสียบเข้าไปอาจจะแบบ ชนกับสายในพอร์ตข้างๆอะไรเงี้ยเขามีตัวสายมาให้ด้วยนะครับ เวลาที่เราอยากจะใช้แบบเสียบข้างกับสายพอร์ตอันอื่นเงี้ยมันจะได้ไม่ชนกัน แล้วถ้าเกิดจะพูดถึงพระเอกนะก็ต้องพูดถึงตัว SSD Size 2230 ที่อยู่ข้างในนะครับ ตัว Viper Gaming Series อันเนี้ยก็เอาเข้ามาขายในไทยเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าน่าเสียดายนิดนึงเขาเอาเข้ามาขายแต่ความจุ1เทราไบต์ครับ คือเล็กกว่านี้ไม่ขายใหญ่กว่านี้ไม่เอาเข้ามานะครับ คือผมคิดว่าสำหรับคนที่อยากได้เล็กกว่านี้อย่างเช่น 512 กิกคงไม่มีปัญหา กัดฟันซื้อ1เทไปเลยอันเนี้ยสบายครับใช้ได้แบบอิ่มๆฉ่ำๆยาวๆนะครับ แต่สำหรับคนที่อยากได้2เทอันนี้ก็อาจจะต้องแบบว่ายอมแพ้นะ เพราะว่าเขาไม่ได้เอาเข้ามาขาย แต่โดยรวมผมคิดว่า1เทราไบต์เนี่ยเป็นแบบขนาดที่เหมาะสำหรับคนทั่วไปมากที่สุดละ คือไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปใช้สักแบบ 500 กิกถึงแบบ 800 กิกอะไรเงี้ยน่าจะแบบ feel free อ่ะมี headroom บ้างอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปจนรู้สึกว่าในอนาคตแป๊บเดียวก็ต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่า1เทราไบต์นี่แหละเป็นไซส์ที่เหมาะสมที่สุดแล้วส่วนเรื่องราคาอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างครับลองเข้าไปดูกันได้นะและนี่ก็เป็นการรีวิว SSD ไซส์เล็กที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้แล้วก็แบบสั้นที่สุดในคลิปเท่าที่ผมเคยทำด้วยสวัสดีครับ